สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรที่ก็มีเรื่องราวต่อเนื่องที่ตอนนี้นะเหมือนว่าเราเนี่ยจะโดนลุมจากทางสหรัฐแล้วก็มาเลเซียด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันว่า ทางสหรัฐได้เหมือนตกปากรับคำว่าจะไม่ก็คือจะแบ่งแยกจะใช้เหตุผลนะครับ ก็คือจะไม่เอาเรื่องของความขัดแย้งของไทยกับเรื่องของการเจรจาภาษีเนี่ยมาปนกันมันคนละเรื่องกัน แล้วก็ภายหลังเนี่ยมีการประกาศประมาณว่าไทยเนี่ยทางสหรัฐเนี่ยจะยกเลิก การเจรจาภาษีก่อนหน้านี้ที่ตกลงไว้ที่ 19% ซึ่งมันอาจจะมีผลทำให้เราเนี่ยต้องเสียภาษีแพง เพราะว่า เขาเนี่ยยกเลิกไปนะครับ อาจจะแบบประมาณว่าไม่เห็นด้วยที่เราเนี่ยไปมีปัญหากับทางเขมรอีกแล้ว แล้วก็พูดประมาณว่าให้เจรจาสันติภาพให้ตกลงเรื่องสันติภาพกันเสร็จแล้วค่อยมาคุยเรื่องภาษีกันใหม่ ตรงนี้หลายคนก็ไม่พอใจแต่เอาจริงแล้วเนี่ย ทางฝั่งไทยก็เหมือนมีท่าทีที่แข็งกร้าวขึ้น เพราะว่าตอนนี้ไทยก็กำลังรุกตลาดใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มีจีนที่ตกลงขายได้500,000 ตันนะครับแล้วก็จะมีมากกว่านี้เป็นล้านตันด้วย แต่ว่าภายหลังนะครับสหรัฐก็เปลี่ยนใจเป็นที่เรียบร้อย โดยบอกว่าจะไม่เอาเรื่องการระงับปฏิญญาสันติภาพเนี่ยมาเกี่ยวกับเรื่องเจรจาภาษีจริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะมองว่าเอ๊ะเขาเห็นใจเราหรือเปล่าก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการเพิ่มภาษีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลกับทางตัวสหรัฐเองเนี่ยแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วไทยเนี่ยเหมือนเคยได้รับฉายาหรือได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเป็นครัวของโลก แล้วเราก็ส่งออกรายการอาหารเยอะแยะเลยไปยังสหรัฐ ซึ่งตอนนี้ก็ทรัมป์เนี่ยมีประกาศแบบภาพรวมนะครับว่าจะยกเลิกภาษีเรื่องของรายการอาหารต่างๆกว่า 200 รายการ เพราะว่าถ้ายังมีภาษีแบบนี้อยู่นะครับไม่ใช่แค่ไทยที่จะส่งออกแพง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าชาติอื่นหลายๆชาติน่าจะทุกชาตินะครับก็ส่งเข้าก็คือจะส่งออกไปสหรัฐหรือนำก็คือสหรัฐเนี่ยนำเข้ามาแพงแน่ๆเขาดูแล้วเนี่ยทางก็คือทางผู้ผลิตหรืออะไรต่างๆ ก็คงจะผลักภาระให้ทางผู้บริโภค คือแน่นอนนะครับว่าของที่เคยนำเข้าเนี่ยบริษัทต่างๆไม่ว่าอะไรก็ตามอยู่ๆก็ไม่นำเข้าเนี่ยเขาก็ขายไม่ได้ หรือจะเกิดไปเอาแหล่งอื่นหรืออะไรเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีเพียงพอหรือเปล่า แล้วก็จะเพียงพอต่อการบริโภคของคนสหรัฐหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเขานำเข้าสินค้าเดิมๆแล้วก็ขายราคาเดิมคงไม่แน่นอน เพราะว่าอาจจะขาดทุนก็ได้ ก็คงจะต้องผลักภาระให้ผู้บริโภคโดยการตั้งราคานะครับ ซึ่ง ในหลายๆรายการไม่ว่าจากประเทศไหนหรือว่าอะไรก็ตามก็ต้องมีของประเทศไทยและแน่นอนว่าไทยก็อาจจะยังส่งออกเป็นปกติแต่ของแพงขึ้นดังนั้น ด้วยความที่สหรัฐเศรษฐกิจณตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังดูไม่เข้าที่เข้าทางด้วย แล้วถ้าเกิดว่า ยกเลิกการก็คือตั้งภาษีแพงๆแบบนี้นะครับโอเค อาจจะมีบางส่วนที่ยังส่งออกไปสหรัฐ อาจจะมีบางส่วนยกเลิกนี่ถ้าเกิดว่ายกเลิกไปนะครับ อาหารไม่พออีกสหรัฐผลิตได้ไม่พอเพียงแน่ๆดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดนะครับคือทรัมป์เนี่ยก็เหมือนพวก เหมือนไบโพล่านะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลย ยกเลิก <laughs> เรื่องภาษีนำเข้ารายการอาหารอะไรต่างๆนะครับ200 รายการก็ราคาก็ไม่แพงดังนั้น เราก็ได้รับตรงนี้ด้วยหรืออาจจะทุกๆอย่างเลยแต่ว่าถ้าเอาตามนี้เนี่ยก็คือ ทุกคนทุกชาติที่ส่งออกเรื่องอาหารก็จะไม่โดนแล้วก็ไทยเนี่ยสหรัฐก็บอกแล้วว่าจะไม่นำเรื่องที่เรื่องของ การระงับปฏิญญามาเกี่ยวกับเรื่องเจรจาภาษีนะครับ คือล่าสุดทางคุณอนุทินได้โพสต์ไว้นะครับว่านายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมแห่งมาเลเซีย ซึ่งเป็นประธานของอาเซียนได้โทรศัพท์มาหา แล้วก็ได้แจ้งยืนยันกับทางอนุทินนะครับว่าหารือกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางอนุทินก่อนหน้านี้ ซึ่งทรัมป์เนี่ยก็มีความเห็นตรงกันกับจุดยืนของทางอนุทินว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิด การเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับเพื่อมนุษยธรรมหรือ humanitarian demining เนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งในปฏิญญาที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามร่วมกัน ท่านจึงได้ขอให้รัฐบาลไทยเร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุด เพราะมีความเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิตของคนทั้งสองประเทศและประธานาธิบดีทรัมป์ได้ยืนยันฝากทางนายอันวาให้แจ้งกับทางอนุทินว่าสหรัฐจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทยอันเนื่องมาจากระเบิดเนี่ยนะครับ อันเนื่องมาจากการละเมิดเงื่อนไขของกัมพูชามาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยและสหรัฐที่กำลังดำเนินการอยู่นะซึ่งทางอนุทินก็ถามอันวานะครับสามารถโพสต์ได้หรือไม่ไอ้เรื่องนี้ทางอันวาก็บอกว่าเอาเลยได้เลยไม่มีปัญหา แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องจดหมายจากผู้แทนการค้าสหรัฐที่ระบุเรื่องการหยุดเจรจากับไทยเนี่ยถูกพิมพ์ขึ้นมาก่อนที่ทางอนุทินจะคุยกับทางทรัมป์เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ 12 ที่ผ่านมาดังนั้นข้อมูลของอนุทินเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยจะเป็นปัจจุบันหรือจะอัปเดตมากกว่า เรียกว่าข่าวนี้อาจจะทำให้เขมรนี่มีกรี๊ดกันบ้างเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านั่นหมายความว่าเราก็ไม่ได้เสียคู่ค้าก็คือสหรัฐหรือถึงแม้ว่าเราอาจจะเสียหรือโดนภาษีแพงแต่ผมเชื่อว่าส่งออกเราเนี่ยก็อาจจะ ยังส่งเหมือนเดิมอาจจะน้อยลงหรือมากขึ้นก็ว่าไปนะหรือน้อยลงนิดหน่อยแต่ว่าเรามีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าการส่งออกของเราเนี่ยจะโตนะครับไม่ว่าที่ เรื่องของการไปเจรจากับสิงคโปร์แล้วก็ไปเจรจากับทางจีนล่าสุดเนี่ยก็คือมีการเจรจากับทางรัสเซียซึ่งรัสเซียจริงๆแล้วก็ถือว่ามีมิตรภาพที่ดีกับเรายาวนานแล้ว ช่วงหน้าหนาวเนี่ยรัสเซียก็จะมีปัญหาที่เรื่องของอาหารเหมือนกันเพราะว่ามันปลูกหรืออะไรยากถ้าที่จำได้นะครับแล้วช่วงนี้มีสงครามด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าได้สินค้าจากไทยราคามิตรภาพเนี่ยโหต้องบอกว่าฟินเฟอร์เลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่า ทางคุณสุปจี <laughs> หลายคนชื่นชมนะครับว่าเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ที่ถือว่ามีฝีมือจริงๆก็ คือระหว่างที่เราอาจจะมีปัญหากับทางกัมพูชาหรืออะไรเศรษฐกิจของเราก็ยังขับเคลื่อนตลอดนะครับไม่ใช่ทางฝั่งเขาที่ ก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยโตจากส่วนไหนหรือว่าอะไรยังไงครับแต่ว่าจ้องจะป่วนไทยเหลือเกินแต่ว่าเราเนี่ยเดินหน้าเป็นส่วนๆใครรับผิดชอบส่วนไหนก็ทำงานไป ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ